สวัสดีค่ะ พบกันกับน้องน้ำเพชรอีกแล้วนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ
น้ำเพชร
ที่รับชมน้ำเพชรของเรานะคะ ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ
อ่า น้ำเพชร
วันนี้คุณพ่อพาน้ำเพชรวิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ
น้ำเพชร
ดูสิคะน้ำเพชรจะวิ่งตามไหมคะ
น้ำเพชร
เด็กน้อย 12 วันนะคะ
น้ำเพชรน้ำเพชร
จะรู้เรื่องไหมคะ คุณพ่อจะพาวิ่งออกกำลังกายนะคะ
เห็นไหมน้ำเพชร
วิ่งออกกำลังกายในคอกนะคะ อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 
น้ำเพชร
จะวิ่งไหมคะออกกำลังกายเนี่ยจะพาวิ่งออกกำลังกายแต่เช้า
น้ำเพชร น้ำเพชร
<laughs> รู้จัก <laughs> จักรจีด้วย
กลัวกลัว
กลัวหรือเปล่ารู้จักรจี
โอ้น้ำเพชร
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วคุณพ่อจะพาวิ่งอ่ะ
น้ำเพชร น้ำเพชร
วิ่ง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 อ่ะวิ่ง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  เอา วิ่งแล้วจะหาเต่าแล้ว โอ้หนูนี่ ขอกินนมแป๊บนะคะ กินแล้วนะคะ จะกวนคุณพ่ออีกแล้วนะคะ คุณพ่อเก็บขยะนะคะ จะกวนไหมคะขอกินนมอีกแล้วค่ะ ยังไม่อิ่มนะคะ หนูวิ่งเร็ววิ่ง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 มาหาคุณแม่เร็ว เห็นกล้องหรือยังคะวิ่งเร็ว
น้ำเพชร น้ำเพชร
บรรยากาศที่สวนไทยนะคะ วันนี้แต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ตะวันยังไม่ขึ้นนะคะ ฝนตกค่ะเมื่อวานตกหนักนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ดวงตะวันกำลังขึ้นนะคะ ดวงพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้บังนะคะ บรรยากาศที่สวนไทยนะคะ คุณพ่อจะพาน้องน้ำเพชรวิ่งออกกำลังกายจะวิ่งหรือเปล่าคะเนี่ยดูหาเต้าอีกแล้ว เอาวิ่งวิ่งตามคุณพ่อแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแล้วออกกำลังกายจะได้แข็งแรงแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว วิ่งสิคะนั่นหนูนี่ ซนนะ พาวิ่งไม่วิ่งเลยนะ เร็วๆหนูวิ่งสิคะ เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง มากลัวกระตุงกลอยขี้หน่อย ลุงขอ
อากีแจพ้นเลยไหม
อ๋อจีเซอร์ดงละเฮ้ย โอ้หายมาลอยเยอะกวยตรง
ไอ้หมอพูดหลัง
เสร็จแล้วนะคะเติมพลังนะคะหนูจะวิ่งแล้วนะคะอ้าว
เยังไงนะมุกลอย
หนูทำไมหนูไม่วิ่งล่ะคะ
ยังเอาปัญญาละไว้
ทำไมหนูไม่วิ่งล่ะคะ หนูไม่เล่นกับคุณพ่อแล้วเหรอวันนี้คุณพ่อจะพาออกกำลังกาย
ว่าจะนอนนักหนาตอนกลางคืนนอนอ๋อน้ำเพชรอ๋อ
เร็วๆวิ่งวิ่งสิคะวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว
อ๋อน้ำเพชร
หนูจะได้แข็งแรงเร็ว
น้ำเพชรอ๋อ
อ้าวคุณแม่น้ำหวานดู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 เอาวิ่ง
น้ำเพชร อ๋อน้ำเพชร อ๋อน้ำเพชรอ๋อน้ำเพชร น้ำเพชร น้ำเพชร
นี่คุณแม่น้ำหวานเป็นไรอีกคะ
น้ำเพชรอ๋อน้ำเพชร
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งวิ่ง
น้ำเพชรอ๋อ น้ำเพชรอ๋อ
วิ่ง
ยังแก้รวนนะ
อ่ะบอมปล่อยเนาะมา
อ๋อ
มองลองตะกูแม่ค่ะบัด อะไรมา
เดี๋ยวนะเปิดไหม
เดี๋ยวเอาเสื้อแขนยาวให้ก่อน นะคะวิ่งแล้วนะคะ
โอ้
อ่ะวิ่งวิ่งออกกำลังกายกับคุณพ่อก่อนแล้วอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณพ่อวิ่งคุณพ่อพาน้องน้ำเพชรวิ่งแล้วออกกำลังกายแล้วจะได้แข็งแรง วิ่งวิ่งตามเขาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะลูกจะวิ่งตามแล้วนะคะ
มานี่วะ
ไม่วิ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันฉลาดวะเฮ้ย
วิ่งแล้วนั่นนั่นนั่น นั่น <laughs> รู้จักแกล้งด้วยนะคะแกล้งแกล้งแกล้งวิ่งนิดนึงนะคะ วิ่งแล้ววิ่งออกกำลังกายแต่เช้าจะได้แข็งแรง
เฮ้ย
<laughs>
ลาลาเพิ่งมาต้องไหม
วิ่งวิ่งขอนมวิ่งวิ่งขอนมแม่กินนมแม่ดูสิคะน้องน้ำเพชร ขี้ดื้อของเราอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว เร็วเร็วเร็วคุณพ่อจะพาออกกำลังกายเร็วเร็ว ดูแม่น้ำหวานของเราสิ <laughs> อ้าว ทำไมหนู วันนี้ทำไมหนูทำแบบนี้ เร็ววิ่งเร็ว
ไอ้เจ๊ช่วยมันคิดเกียร์ไหน เฮ้ยกำลังกูเฮ้ย อ๋อ
วิ่งวิ่งวิ่งนะคะวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งตามคุณพ่อแล้วนะคะวิ่งวิ่ง
อ๋อน้ำเพชรอ๋อ น้ำเพชร
วิ่งว่าเสียงมานะกี่เลย
อ๋อน้ำเพชรอ๋อ น้ำเพชรอ๋อ สด เฮ้ยเด็กอะไรวะสดยังวะ อ๋อ น้ำเพชรอ๋อ น้ำเพชรอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อเหนื่อยแล้วบัวเหนื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยแล้วค่ะหนูเหนื่อยแล้วนะคะยังวิ่งไม่ถึงเท่าไหร่เลยนะคะเหนื่อยแล้วนะคะ
เด็กยังไม่ถึงเดือน เนาะ โอ้
เด็กน้อยนี้รู้จัก
คนมันเหนื่อยเนาะ
เล่นนะคะวิ่งนิดเดียวก็ไปกินนมแม่นะคะอันนี้วิ่งแล้วก็ วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆจะไปกวนคุณพ่อทำไมเร็ว คุณพ่อจะทายาให้เร็วเร็วเร็ว ทายาให้ก่อนเร็ว
เฮ้ยสุโยไทยครับสุโยไทยสุโยไทย
เร็ววิ่งวิ่ง
สุโยไทยครับ
วิ่งสิคะวิ่งเดี๋ยวทายาแป๊บนึงนาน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 รู้แล้วไม่ให้พ่อทายาให้แล้ว ก้มลงแล้วก้มแล้วกราบกราบกราบคุณพ่อสิคะ เร็วให้คุณพ่อทายาให้ก่อน
ใครดื้อใครดื้อใครดื้อไม่ให้เป็นลูกใครดื้อไม่ให้เป็นลูก
เปิดละบอ
ไม่ได้ทายาได้ไหมเนี่ย ทายาได้ไหมเนี่ย
ดูไม่ให้คุณพ่อทายาให้นะคะดูนะคะเด็กน้อยของเรากลัวยานะคะ <laughs> อากราบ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 สวยๆสวัสดีแม่แม่สวยๆเร็ว สวัสดีค่ะ ลุกขึ้นค่ะ วิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเห็นกล้องแล้วนะคะเห็นกล้องแล้วนะคะ
โอ้ โอ้
ดะดะหนึ่งก็ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำเพชรของเราด้วยนะคะในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
ขอบคุณแม่แม่ FC ที่รับชมน้องน้ำเพชรของเรานะคะที่เอ็นดูและ
มาแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้น้องน้ำเพชรนะคะ น้องน้ำเพชรของเราคุณพ่อจะพาออกวิ่งออกกำลังกายแต่เช้าน้องไม่ค่อยวิ่งนะคะแต่ว่าก็วิ่งอยู่นะคะอ้าวก้มลงแล้วนะคะนอนลงนอนนอนนอน
นอนลงเด็กดีนอนลงเด็กดี
นอนลงเร็ว นอนแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
เด็กดีนอนลง
วิ่ง เน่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 ดูทำ ดูดูดูแข็งแรงมากเลยนะคะ
เด็กดีนอนลง
วิ่งเร็ว
เด็กดีนอนลง
วิ่งวิ่งเอาโอ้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  โอ้ เบาๆจะเคล็ดขา <laughs> วันนี้หนูวิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะดูสิคะ ดูเอา วันนี้ซนแต่เช้าเลยนะคะนี่วิ่งเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งเร็วออกมาแล้ว
อ๋อ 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 อ๋อ
หนูจุ๊บคุณพ่อหรือยังคะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
หนูจุ๊บคุณพ่อหรือยัง
จุ๊บก่อน
หนูจุ๊บคุณพ่อหรือยัง
จุ๊บก่อน
จุ๊บแล้วนะคะจุ๊บแล้วนะคะ จุ๊บแล้วนะคะน้องน้ำเพชรของเรา วิ่งแล้ววิ่ง
หมดก่อนครับเหนื่อยครับ
วิ่ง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  <laughs> วิ่งอยู่แต่ตรงนี้แหละค่ะไม่อ้อมคอกสักทีนะคะวิ่งแต่อยู่กับแม่นะคะนี่ ไม่ยอมห่างแม่เลยนะคะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บคุณพ่อแล้วนะคะ
จุ๊บก่อน
<laughs> วิ่งเร็ว วิ่งสิคะ
ใครดื้อใครดื้อใครดื้อ ใครดื้อ
เร็วๆวิ่ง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 เร็วคุณแม่ค่ะอยากดูเร็วๆวิ่งหนูวิ่งก่อนเร็วจะได้แข็งแรงเร็ว
เพชรดื้อบ่
เด็กน้อยกลางวันไม่ยอมนอนนะคะกลางคืนนี่หลับทั้งคืนเลยนะคะ เร็วๆ
เออ เออกวนนัวไป
เฮา ฮะ
ฮะ
น้องน้ำเพชรมีเห่าแล้วนะคะ เห่าจากคุณแม่ติดนะคะแม่น้ำหวานของเราเห่าเยอะนะคะนี่
เดือดดื้อหานี่จะขาดเลี่ยมเลย
อ้าวสวัสดีแม่แม่ค่ะ กราบสวัสดีแม่แม่เรียกกราบกราบอาก้มกราบ
ลงก่อน
ไม่ต้องไปจุ๊บเขาหรอกไม่ต้องไปหอมเขาหรอกพอแล้ว
ไปทักทายก่อนหน้ากล้องเลยเข้าหน้ากล้องเลย
กราบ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 แล้วกราบ กราบไม่ต้องไปทำพอแล้ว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  กราบกราบกราบสวัสดีค่ะ
กราบดีๆนี่ นี่
กราบแล้วนะคะน้องน้ำเพชรของเราสวัสดีแล้วนะคะ อ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะอีกแล้วคุณแม่อยากเห็นแล้ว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 อ่ะกราบกราบลงกราบลงกราบลง
อาบลงก่อนดู
โอ้ยไม่ต้องไปจุ๊บคุณพ่อหรอกมันแล้วไม่ต้องไป
มานี่มานี่ก่อนมานี่
หยอกเขาหรอกแล้วกราบลงกราบลงอ่ะ
กราบลง กราบลง
กราบลง
กราบลง
กราบกราบกราบก้มหัวลงก้มก้มหัวลง เอาขาลงด้วยเร็ว เร็วเอาขาลงด้วยอ่ะหนึ่งสองสามเร็วเร็วกราบกราบให้คุณแม่หน่อยเร็วเร็วสวัสดีคุณแม่เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว นั่นนั่นนั่นกราบลงสวัสดีค่ะเร็ว
อะไรมาวิ่งออกกำลังกาย นิดนิด
กราบลงนั่นไปอ่อนแต่คุณพ่ออีกแล้วเล่นเล่นแล้วก็ไปกอดพ่ออีกแล้วเร็ว
เอามา
อากราบกราบแล้วนะคะสวัสดีแล้วนะคะสวัสดีแม่แม่แล้วนะคะ
มาแค่เลย
น้องน้ำเพชรของเราอีกอ่ะอีกแล้วอ่ะอีกแม่แม่อยากเห็นเร็ว ค่ะ ก็ก่อนจะจบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำเพชรของเราด้วยนะคะในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะวันนี้น้องน้ำเพชรของเราคุณพ่อพาวิ่งออกกำลังกายแต่เช้านะคะวิ่งได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะคะสำหรับเด็กน้อย12วันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมน้องน้ำเพชรจนจบ นะคะ สวัสดีค่ะ